ต้องเอาถ่ายเป็นอัดเป็นยังไงอ่ะ อัดเป็นวิดีโอธรรมดาเหรอ เนอะ แล้วค่อยมาต่อ <coughs> อย่างนี้ พี่พีท ต้องนั่งดีๆนะคะ
จ๋า ได้ค่ะ
พี่พีทไม่ได้อาบน้ำหรอกทุกคนวันนี้เชื่อหนูปะ
อาบเดี๋ยวอาบก่อนไลฟ์นะ
นั่งดีๆนะ โอ้นะ
โอ้นะ ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ได้แล้วนะ เขามีแต่แต่งงานแล้วพากันไปอยู่แบบดีๆหนูพาพี่พีมันอนาถาสุดๆเลยโอ้แม่ไม่ได้ว่าน้องเลยลูกโอ้จ้า ว่าว่าพีทไม่ได้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่อย่าว่าพี่นาเป็ดโมโหนะ
เป็ดแม่ว่าพีทไม่ได้แล้ว หรอ ตายละ คุณพระ แม่ว่าพีทไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้นะห้ามว่าพีทหรอ เป็ดอย่าโดดลงมาเดี๋ยวขาก็จะได้ตัดนิ้วจริงๆนะ หนูพาพี่พีทมาอยู่คอนโด กระจิ๋วหลิว พี่พีทเขาจะอยู่ได้ไหมนะ น้องหิวไม่หิว พี่พีทถอยหลังไปอีก
ได้ค่ะ
เราเราอยู่ในคลิปกันไปด้วยเลยนะคะเราก็จะได้ดูกันไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน
ได้เลยได้เลย มาของเขา
นี่ของหนู โอเคอ่ะ
เมื่อกี้บีโทรมาจะไปที่โรงพยาบาล
อันนี้ของหนู
นี่ของเขา
ใช่คัตเตอร์ไปไหน
อย่าเห็นคัตเตอร์นะเดี๋ยวปิวนะยี่สิบล้านนะ
เอาใหม่ เหนื่อย มาค่ะอันนี้คือของหนูนะคะแล้วก็อันนี้หนูซื้อให้พี่พีซึ่งพี่พียังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในนี้คืออะไรมันมีถุงด้วยพี่พีเห็นไหม
ของเขา
มันมีอย่างนี้ด้วย
หา โอเค
น่ารักมาก เดี๋ยวมาดูกัน โอเคปะ ค่อยๆแกะนะ อ้าวหนูแกะพังแล้ว
ผมเห็นคัตเตอร์
โอ๊ย มันมี secret ด้วยนะในเนี้ย อ่ะ มันมี secret ด้วย หนูให้พี่หนึ่งกล่อง ของหนูหนึ่งกล่อง มา ชกไว้เลยดีกว่า
มันคืออะไรทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรหรอ
อย่าบอกสิเขาคนรู้พี่พีไม่รู้คนเดียว พี่พีหนูทำให้ เอาปิดก่อนหนูตัดไว้ก่อนทีเดียว
เป็ดมาเข้ากล้องด้วยกันไหม
อยู่ดีก็รักเป็ดเหลือเกิน
เป็ดอันนี้มาอุ้ยเห็นไหมเรียกก็เดินมาหา มีคนขวางทางใช่ไหมคะ มีคนขวางทางเนาะ มา
ของหนูยังไม่เสร็จเลย เฮ้ยหรือมันไม่ต้อง รักหนูไหม
รัก
แค่ไหน เรารักเป็ดไหม เริ่มรักเป็ดแล้วดิ เชื่อปะ
ตลก
มา โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันมาพี่พีทมันจะมีในนี้มันจะมีให้มี secret ด้วยแล้วก็มีสีอ่ะเดี๋ยวเราลองมาหยิบก่อนว่าเราจะได้สีแรกเราจะได้หยิบสีเรา
แล้วแล้วข้างข้างในข้างในเป็นถุง
ใช่เราจะได้สีแรกสีเดียวกันไหมพี่พีทหยิบอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาให้มันเห็นตรงนี้สิคะ
โอเคค่ะ
นี่นะอ่ะหนูหยิบอันนี้มาสีแรกเราจะเป็นสีเดียวกันไหม อุ้ยแกะไงอะพี่พีท
ฉีก
เสียดายอะ ลำบากละ อ่ะ เอานี้ทำงี้ ไม่มีกรรไกรเหรอ มีกรรไกรนี่เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อน พี่พีชเดี๋ยวหนูไปเอากรรไกรก่อนเสียดายมันอย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูปิดหนูปิดไว้อย่าเพิ่ง หนูปิดร้านนี้ไว้อยู่ โอ๊ยแล้วตัวก็ใหญ่อะเกะกะไปหมดเลยอะโอ๊ย เดินยากโคตร
เป็ดมานี่มา เป็ดเนี่ย
พีทไม่ยุ่ช่วยเดินลุกขึ้นไปเพนยังไม่ขยับขาอีกต่างหาก
พี่ลงไปเอาของให้หลายรอบเลยนะ
อะไรบุ๋มก็ลงไปเอาของมาให้พีทพีทพูดแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ
อุ้ย
อย่าเพิ่งเนี่ยโอ้โหยังไม่อ่ะมา
มาแล้วหนึ่งตัว
อ่ะ แทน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 ดูใกล้ใกล้ใกล้ เฮ้ยลาบูบูทอง น่ารักไหม
น่ารักตลก
อันนี้
อันนี้เหรอโอเค
เดี๋ยวไปทำ TikTok ไง น่ารักหนูได้สีฟ้าพี่พีได้สี
น้ำตาล สีซอยมิ้ว
ใช่ อ่ะตัวตัวแรกเรายังไม่ชนกันนะคะตัวต่อไป ตัวต่อไปมา ทองจริงนะพี่พีท
ใช่เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้
อืมมันใกล้ตัด ดูซิว่าจะได้สีเดียวกันไหม ทันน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 ัน
แทนแทนแทน
นัน
สีฟ้า
ดูได้สีอะไรอ่ะ
สีเดียวกับเขาเมื่อกี้
ซอยมิว โอเค ตัวต่อไป
แทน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 
แทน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 สีเขียว
สีชมพู
เว้ไม่ตรงกัน
น่างานน่ารักอยู่นะเนี่ย
ตัวต่อไป คือเราจะหยิบไม่ตรงกันเลยเหรอ มา แทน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 
แทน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 
หนูสีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
สี สีเทา
สีเขียว
ของหนูสีเทา
สีเขียวนะครับ
ตัวต่อไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ แล้วหนูว่าซื้อนี้ให้พี่พีใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวพี่พีค่อยซื้อข้อมือทองให้หนูสักห้าบาทเอามาห้อย
ได้ ทำไมอ่ะเดี๋ยวซื้อให้วันนั้นเขาให้หนูไปห้าสิบบาทนะทองอ่ะ
อะไรอันนั้นใช้ไม่ได้อ่ะ อันนี้มันต้องมีที่ห้อยดิ
โอเคค่ะ
<laughs> และตัวต่อไป
ทำไมก็ได้เหมือนเหมือนได้มาแล้วป่ะ
ฮะ
เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่ ทำไมบุ๋มได้อ่ะ บุ๋มได้สีสีเขตอ่ะ แล้วพี่ได้สีอะไรอ่ะพี่เปิดก่อนแล้วไม่เอาละ หนูได้สีสีเขตอ่ะ
แล้วสีสุดท้ายอ่ะ แล้วหนูไม่ได้สีอะไรอ่ะ พี่พีหนูขอตัวหนึ่งคืนได้ไหมอ่ะ
ได้ที่หนู
สีชมพู แล้วหนูไม่ได้สีอะไร เฮ้ย หรือสีน้ำตาลนี่ไม่ใช่ secret
ใช่ secret เพราะเขาไม่ได้ เขาได้สีเทา
อ่ะแล้วตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันต้องมีสีอีกสีหนึ่งดิ
ใช่ก็หนูไม่ซ้ำกับเขาไง หนูได้ secret อ่ะ
แล้วสีไหนที่หนูไม่ได้อ่ะ
ก่อน
ซอยมิวได้แล้ว สีฟ้า สีฟ้าก็ได้แล้วไง ปิดก่อน สีฟ้า ชมพู เขียวหนูก็ได้ อ้าวแล้วหนูขาดสีอะไร สีน้ำตาล
นี่ ขาดสีขาวนี่ขาดสีนี้
หนูขาดสีอะไร
ขาดสีนี้ ขาดสีซอยมิ้ว
หนูขาดสีซอยมิวอ่ะแล้วสีนี้อะไร
สีน้ำตาล
อ๋อเหรอ
ใช่หนูได้ secret
คุณพ่อ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
หนูได้ secret อ่ะ
บีบบีบ
หรือหนูสลับกล่องกับเขาเมื่อกี้
ไปเรื่อย เดี๋ยวค่อยถ่ายอินเสิร์ตเนาะอุ้ยทุกคน ทุกคน คนมันดวงดีอะ
ทุกคนพร้อมจะดูอยากเขาหยิบให้เดี๋ยวเขาไปหยิบให้
น่ารักปะ
แล้วหนูได้ secret อ่ะ
เฮ้ยแล้วตัวที่หนูไม่ได้คือคนนี้พี่พีต้องให้หนู
อ่าได้ได้ได้
พี่พีไปมีแค่ห้าตัวเชื่อไหมว่าปาต้องอยากได้
เชื่อ
ให้ป้านะ
น่ารักมาก
พี่พีหนูขอคืนตัวหนึ่งเดี๋ยวหนูซื้อให้ใหม่เอาไหม
แลกกับเขาไหมล่ะเอาตัวนี้มาแลกกับเขา
ไม่ได้ เราเขาให้เขาแล้วเราขอคืนได้ไหมทุกคน ได้ไหมคะ เราให้พี่พีทพี่พีท
ได้
ได้ใช่ไหม
ใช่
คือทองค่ะน้องเป็นทอง น่ารักมากพี่พีทเหลือห้าตัวเองเป็นไรปะ ฮะ
ไม่เป็นไรน่ารักมากใช่
น่ารักไหม ชอบไหมคะ
ตัวนี้น่ารักสุดเลย
ชอบไหมคะ อันนี้หนูซื้อมาแล้วประเด็นน่ะที่หนูลงไปลงไปด้วยเพราะว่าพี่เขาเป็นแฟนคลับนี่
เขาให้อะไรมา
ห้างทองภัทรการเขาให้มอลลี่มา มอลลี่มงกุฎมาอันนึงเขาเป็นแฟนคลับ แล้วก็ชื่อลุงโรดปางปะม้าอะไรสักอย่าง น่ารักไหมนี่ได้มอลลี่ทองมาตัวหนึ่งเขาให้ด้วย น่ารักโคตรแล้วก็มีใบส่งใบเซอร์เต็มเลย น่ารักมาก น่ารักปะ หนูเห็นเมื่อวานตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะเอามาให้เมื่อวานแล้ว ของขวัญปลอบใจคนป่วย ของขวัญปลอบใจคนป่วย
เขามาช่วยชีวิตหนูในห้องน้ำนะ
เพราะว่าพี่พีทำเซอร์ไพรส์หนูพาทุกคนไปเที่ยวเต็มไปหมดเลย
ใช่
เอออันนี้อันนี้ของขวัญพี่พี
ดีใจไหม